สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมครับธนพลศิริพลนักศึกษาอนามัยสิ่งแวดล้อมครับ
ดิฉันสุมิตาสายราชนักศึกษาอนามัยสิ่งแวดล้อมชั้นปีที่สองค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราสองคนนะครับอ่ามาทำภารกิจให้สุขศึกษากับน้องๆชั้นป .สี่ นะครับ
จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ๆนะคะจะมีแผนสุขศึกษานะคะ โดยการที่มาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะมีโรคที่มาจากฤดูฝนก็คือเราจะมาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับเจ็ดโรคที่มาจาก
ใช่แล้วครับ ฤดูฝน
ฤดูฝนนะคะ
ครับจะเป็นยังไงงั้นไปฟังพร้อมกันเลยครับครับผมในช่วงฤดูฝนนะครับจะมีอ่าความชื้นแล้วก็มีอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น มากับฤดูฝนก็ต้องมีโรคนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยโรคต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ ซึ่งโรคต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยเป็นโรคที่มีอาการเจ็บคอนะครับบริเวณต่อมทอนซิลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีอาการคออักเสบ เรามาดูกันว่าอาการเป็นยังไง อาการของต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ ก็จะมีอาการเจ็บคอกลืนลำบาก บางทีก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็มีกลิ่นปาก ส่วนสาเหตุหลักๆนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะติดเชื้อไวรัส ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยตัวเองโดยการกินรับประทานเขาเรียกว่าดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ส่วนอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการติดเชื้อจากแบคทีเรีย อันนี้ต้องรักษาด้วยการกินยาฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มักจะเกิดจากเชื้อรานะครับ การป้องกันเราสามารถป้องกันได้ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การดื่มน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดครับผม ต่อไปจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่
โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เกิดจากการติดเชื้อของไวรัสนะคะ ส่งผลให้ต่อระบบทางเดินหายใจในส่วนของจมูกลำคอและก็ปอดนะคะ น้องๆเคยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ไหมคะ ไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดานะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพี่จะวันนี้นะคะพี่ก็จะมาพูดให้น้องๆฟังนะคะว่าสองไข้นี้น้องๆอาจจะสับสนว่าไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้พี่จะมาบอกว่าไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะมีไข้สูงนะคะ แล้วก็หนาวสั่นมือเท้าหรือเท้าหรือข้อเท้าบวมนะคะ เจ็บหน้าอกหายใจหอบเหนื่อยหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ หรือว่ามีอาการของเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือสมองอักเสบนะคะ เช่นปวดศีรษะคลื่นไส้นะคะ แล้วก็ไอเป็นเลือดนะคะ ต่อมาสาเหตุของโรคนี้นะคะ ก็จะมาจากเกิดจากการร่างกายได้รับเชื้อไวรัสของกลุ่ม
อินฟลูเอนซ่านะครับ
ไวรัสนะคะผ่านทางประสาทสัมผัสต่างๆ โดยการติดเชื้อที่พบในมนุษย์ คือสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B และสายพันธุ์ C นะคะนำไปสู่การป้องกันนะคะ น้องๆจะป้องกันกันยังไงนะคะ ก็ในปัจจุบันมีวัคซีนนะคะสำหรับฉีดป้องกันไวรัส สามารถฉีดได้ปีละครั้งนะคะ
ครับผม ต่อไป ต่อไปนะครับจะเป็นของโรคฉี่หนูนะครับ โรคฉี่หนูเนี่ยหรือเป็นโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับ เป็นโรคที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ อยู่ในดินนะครับ หรือน้ำสามารถเกิดได้ทั้งคนและสัตว์นะครับ อ่าเรามาดูกันว่าอาการเวลาเราเป็นโรคติดเชื้อโรคฉี่หนูเนี่ยเราจะมีอาการยังไงนะครับ อาการของมันคือจะส่งผลต่อร่างกาย จะมีไข้สูงนะครับ แล้วก็มีการอ่อนเพลีย บางทีก็จะปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ ไอจามเจ็บคอ มีคออักเสบนะครับ บางคนอาจจะมีคลื่นไส้และอาเจียนท้องร่วงนะครับ สาเหตุนะครับเกิดมาจากเชื้อที่มากับปัสสาวะนะครับ จากสัตว์หรือเป็นเชื้อปนเปื้อนมากับน้ำหรือดินที่เปียกนะครับ เนื่องจากจะมีเชื้อแบคทีเรียชนิดที่สามารถชอนไชเข้าสู่ร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็นตามเยื่อบุตาตามปากนะครับ ตามรอยแผลหรือรอยขีดข่วน เวลาเราจะ เดินหรือไปไหนนะครับ จะต้องใส่สวมใส่รองเท้าเพื่อป้องกันโรคนี้ก็คือ ถ้าเรามีรอยแผลตามตามเท้าเราแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยครับ พวกเชื้อพวกนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปร่างกายเราได้นะครับ แต่เราแต่เราก็จะมีวิธีป้องกันนะครับ ก็คือว่า พวกนี้นะครับมันจะมากับพวกหนูนะครับ เป็นพาหะก็คือเราสามารถกำจัดหนูได้นะครับ บางทีอาอาจจะอยู่กำจัดอาจจะอยู่ห่างจากบริเวณน้ำขังนะครับ ซึ่งน้ำขังเนี่ยเป็นที่แพร่กระจายเชื้อนะครับหรืออาจจะอยู่จากพื้นนอกจากห่างจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ กินอาหารที่มีการปรุงสุกนะครับ หรืออาหารที่ถ้ามีอาหารที่เหลือเราควรจะเก็บหรือว่าปิดภาชนะให้มิดชิดนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ที่มีพาหะนำโรคครับ
ต่อไปโรคที่สี่นะคะน้องๆก็คือโรคที่มาจากฤดูฝนนะคะ ก็จะมีโรคเยื่อบุตาอักเสบ หรือว่าบ้านเรานะคะ เรียกว่าโรคโรคอะไรคะ
ตาแดงค่ะ
นั่นแหละนะคะ น้องๆเคยเป็นกันไหมคะ เคยเป็นกันไหม
บางคนอาจจะ
ไม่ค่ะ
ส่วนใหญ่อาจจะ
ใช่
ไม่เคยแต่บางคนก็สามารถเป็นได้แล้วใช่
เราก็จะป้องกันไว้นะคะ เพราะว่าโรคมันมาจากฤดูฝนนะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะ
อืม
ในโรคเยื่อบุตาอักเสบ หรือว่าโรคตาแดงของเรานะคะ ที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือจะเป็นภาวะที่เยื่อบุตาอักเสบนะคะ หรือว่าติดเชื้อ
ครับ
ซึ่งเยื่อบุตานั้นเป็นเยื่อเมือกใสที่คลุมตาขาวและ ตาบุด้านในของเปลือกตานะคะอาการก็จะเป็นตาแดงที่ตาขาวหรือว่าที่เปลือกตาด้านในนะคะ
อืม
แล้วก็คันตาแสบตาตามัวหรือว่าเยื่อบุตามัวนะคะ ก็จะมีการผลิตน้ำตามากขึ้นกว่าปกติ ตาแฉะหรือว่ามีน้ำตาไหลนะคะ รู้สึกว่าจะมีเม็ดเล็กๆหรือว่าอ่า อยู่ในตาแล้วก็ตาจะไวต่อแสงนะคะ จะมีขี้ตาที่เป็นสีเหลืองหรือว่าขี้ตาออกอ่ามากกว่าปกตินะคะ แล้วก็สาเหตุของโรคนี้นะคะ ก็จะเกิดจากการอักเสบการติดเชื้อของเยื่อบุตานะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญก็คือได้แก่เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย และก็การอ่าและสารก่อภูมิแพ้นะคะ นอกจากนี้สาเหตุที่มาจากสารเคมีก็ยังมีนะคะ เช่น คนที่ใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าอ่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าตาอย่างเช่นอ่าแมลงเข้าตาเราอะไรประมาณนี้นะคะ น้องๆก็จะทำให้เป็นโรคนี้ได้นะคะ
มีใครใส่ มีใครใส่คอนแทคเลนส์ไหมครับ
หนูอยู่ป สี่ ค่ะ
อ๋อ บางคนอาจจะสายตาสั้นเนาะ
ระวังนะคะแล้วเราก็จะมีวิธีการป้องกันด้วยนะคะ
ใช่
ก็คือไม่ควรค่ะขยี้ตานะคะ หากมีอะไรเข้าตาไม่ให้ให้ใช้น้ำสะอาดนะคะ น้องๆล้างตา และก็ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคตาแดง บางทีนะคะ เราจะเห็นเพื่อนที่เป็นโรคตาแดงเวลามาโรงเรียนอะไรแบบนี้ เราเอ่อคุณหมอนะคะก็จะบอกว่าให้น้องพักสายตาอยู่บ้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีการแพร่เชื้อให้เพื่อนๆได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นลมฝุ่นละอองนะคะ
อืม
ใช้แว่นตากันแดดช่วยด้วยนะคะ
ครับการบางทีถ้าสมมติเราใช้ล้างอ่าน้ำในการล้างตาเราเนี่ยเราอาจจะอ่าเปิดน้ำให้มันไหลผ่านผ่านกระบอกตานะครับเปิดให้น้ำไหลผ่านเข้าไปแล้วก็ไหลออกนะครับบางทีถ้าถ้าสมมติว่าเราเป็นอ่าบางคนอาจจะใช้วิธีการแบบเอาแก้วน้ำเนี่ยเทใส่น้ำแล้วก็ตาแบบกระพริบตาใส่น้ำบางทีเชื้อมันก็ยังปนอยู่ข้างในแก้วอย่างเงี้ยแล้วก็จะกลับเข้าสู่ดวงตาเราได้เหมือนเดิมเนาะอ่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของโรคไข้หวัดธรรมดาเมื่อกี้ไปแล้วเนาะไข้หวัดใหญ่ต่อไปเป็นโรคไข้หวัดธรรมดาเนาะเรามาเข้าทำความรู้จักกับไข้หวัดธรรมดาก่อน มีใครรู้ไหมครับว่าไข้หวัดธรรมดาเนี่ยต่างกันจากไข้หวัดใหญ่ยังไง
น้องคนนี้ก็คือเป็นเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ เพราะว่าในเกิดในช่วงฤดูฝนนะคะ
ใช่อ่ะมาเราทำความรู้จักกันก่อนเนาะก็คือไข้หวัดธรรมดาเนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอ่าบริเวณทางเดินหายใจนะครับส่วนต้นของจะมีพวกจมูกคอนะครับแล้วก็กล่องเสียงโดยเชื้อจะเกิดจากไข้หวัดเนาะเป็นเชื้อที่ไวรัสที่ไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะครับสามารถหายเองได้เนาะไม่จำเป็นต้องไปรักษาอะไรที่แบบยุ่งยากมากก็สามารถแบบคือถ้าเราดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองได้ดีก็จะสามารถที่จะหายได้เนาะอาการของมันก็คือจะมีไข้อ่อนๆนะครับไข้ต่ำๆมีอาการอ่อนเพลียเป็นธรรมดาเนาะเวลาเราเป็นไข้ไม่สบายปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อมีการคัดจมูกนะครับมีน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้แล้วก็มีไอเล็กน้อยนะครับเจ็บคอบ้างมีเสียงแหบบ้างนะครับถ้าใครมีอาการแบบนี้ก็วิธีรักษาเรามาฟังสาเหตุก่อนเดี๋ยวก่อนไปรักษาเนาะสาเหตุของมันก็คือเป็นไข้หวัดที่ติดเชื้อที่มีหลายสายพันธุ์แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเชื้อที่ไม่ค่อยรุนแรงมากเท่าไหร่เพราะงั้นเราถึงจะสามารถรักษาได้ง่ายการป้องกันนะครับเราสามารถดื่มน้ำสะอาดนะครับวันละแปดแก้วอันนี้ก็เป็นหลักสุขอนามัยอยู่แล้วเนาะว่าวันหนึ่งเราต้องดื่มน้ำให้ครบแปดแก้วเนาะแล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายเป็นประจำรักษาตัวเองให้อบอุ่นอยู่เสมอแล้วก็ไม่ควรอาบน้ำที่เย็นจัดเนาะบางทีอาจจะมีอาการแบบอุ่นๆบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถเปิดน้ำอุ่นอาบได้บ้านใครที่เป็นน้ำเย็นก็อาจจะ
ผมนะ
ต้มน้ำอาบเนาะอ่าใช่อย่างนั้นเป็นต้นนะครับโอเค
ต่อมาโรคที่หกนะคะก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ ปัจจุบันนะคะก็คือจะมีช่วงในฤดูฝนก็คือจะมียอดผู้ป่วยที่ขึ้นเยอะอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าโรคไข้เลือดออกของเรานะคะ
อืม
ก็จะเป็นโรคที่ติดต่อจากเชื้อไวรัสแดงกี่นะคะ ที่แพร่สู่ร่างกายคนนะคะ จากการกัดของยุงลายตัวเมียนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงนะคะ จะมีอาการป่วยรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดานะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องๆก็เฝ้าระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนไข้หวัดธรรมดา
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีเชื้อไวรัสแดงกี่ของยุงที่กัดของเรานะคะ ก็จะเป็น กลายเป็นไข้เลือดออกได้นะคะ
ยิ่งหน้าฝนยิ่งยุงยิ่งชุมเนาะใช่
ใช่ ต่อมานะคะก็จะเป็นสาเหตุของโรคนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสแดงกี่ที่มียุงเป็นตัวนำนะคะ เมื่อยุงกัดและดูดเลือดที่มีเชื้อมาจากผู้ป่วยแล้ว จะไปกัดผู้ใดนะคะ ก็จะถ่ายทอดเชื้อโรคนี้ไปให้ผู้ที่ถูกกัดได้นะคะ และเป็นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ
ครับผม
ต่อมาอาการนะคะก็จะเป็น เมื่อเข้าสู่ร่างกายประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ จะมีอาการไข้สูงอย่างรวดเร็วนะคะ ติดต่อกันประมาณ สามถึงเจ็ด วัน หน้าแดงปวดศีรษะนะคะ แล้วก็บางคนนะคะปวดรอบกระบอกตานะคะ ปวดเมื่อยตามตัวและอาจมีผื่นแดงๆนะคะ จะเป็นโรค อ่า จะเป็นอาการที่ซึมเบื่ออาหารปวดท้องหรือว่าบางคนก็อาเจียนนะคะ ต่อมาวิธีการป้องกันที่ไม่ให้ยุงนะคะ กัดเรานะ ก็จะเป็นการป้องกันยุงกัดนะคะ ควรนอนในมุ้งนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณมุมอับชื้น หรือว่าทายากันยุงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย น้องๆรู้ไหมคะว่าการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกำจัดได้ยังไงบ้างคะ น้องๆเคยเห็นอสมไหมที่ไปแถวบ้านน้องๆ เคยเห็นไหมคะ
เคยค่ะ
เขาทำอะไรเอ่ย
เอาไปคว่ำน้ำค่ะ
นั่นแหละเขาคว่ำทำไมคะน้องๆ
ไม่รู้ค่ะ ไม่ให้
พี่จะมาบอกนะคะวันนี้ว่าเขาคว่ำเพื่อที่จะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของยุง ยุงเพาะพันธุ์ที่ไหนคะ
น้
ใช่ในที่มีน้ำ
ใช่ ยุงจะไปไข่ที่ในน้ำแล้ว
อืมเป็นที่มีน้ำขัง
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอสมก็เลยให้ไปคว่ำน้ำที่ขังอยู่นั่นเอง
ใช่
น้องๆก็ป้องกันบริเวณแถวบ้านกลับไปก็คือไปดูบริเวณแถวบ้านกันนะคะ
ใช่บริเวณบริเวณไหนที่มีแบบน้ำขังกะลามะพร้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือไม่ก็ถ้วยชามที่แตกหักอ่ามีน้ำขังเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์ยุงได้เนาะโอเค
ใช่
ต่อไปเป็นโรคสุดท้ายโรคที่เจ็ดนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับโรคท้องร่วงเฉียบพลันนะครับจะมีอ่าโรคท้องร่วงเฉียบพลันเนี่ยจะเป็นโรคที่พบบ่อยในฤดูฝนเพราะว่าเชื้อน้ำที่จัด ได้มาในฤดูฝนเนี่ยครับที่เรารับประทานเข้าไปก็สามารถเป็นเชื้อที่ทำให้เราท้องร่วงได้นะครับ มาดูกันว่าอาการเป็นยังไงถ้าน้องๆพบอาการแบบนี้เราจะรักษายังไงนะครับอาการก็จะเป็นจะมีอาการถ่ายเหลวนะครับถ่ายเป็นน้ำหรือมีอาการลักษณะเป็นเอ่อเป็นมูกนะครับถ่ายผิดปกติติดต่อกัน มากกว่าสามครั้งต่อวันนะครับบางทีบางคนอาจจะครั้งหนึ่งสองครั้งต่อวันเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เสี่ยงแต่ถ้ามีสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งเงี้ยถือว่าเป็นอาการท้องร่วงแล้วนะครับหรือว่าอาจจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้ร่วมด้วยเนาะสาเหตุของของอาการท้องร่วงเฉียบพลันนะครับก็จะมาจาก ร่างกายนะครับได้รับเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียนะครับหรือไวรัสพวกโปรโตซัวพวกพยาธิอะไรอย่างนี้นะครับที่เรารับประทานไปในอาหารหรือน้ำก็ทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงได้ วิธีป้องกันก็คือเราสามารถป้องกันอุจจาระท้องร่วงเนี่ยคือรักษาตัวเองให้อยู่ในสุขอนามัยที่ ดีนะครับรับประทานอาหารที่ที่ถูกสุขลักสุขลักษณะเก็บอาหารในที่ที่ เขาเรียกว่ามิดชิดนะครับปิดกล่องปิดอะไรสมมติเราเก็บใส่กล่องเนี้ยเราก็ปิดให้มันมิดเนาะพวกพยาธิพวกโปรโตซัวอะไรจะไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็ปรุงอาหารให้มันสุกนะครับล้างมือให้สะอาดเวลาเข้าห้องน้ำก็ล้างมือก่อนที่จะมารับประทานอาหารเนาะตามเวลาอุจจาระเราหรือน้ำอะไรเงี้ยมันก็มีพวกเชื้อพยาธิโปรโตซัวอะไรเงี้ยอยู่ในอาหารได้ในน้ำเนาะมาปนเปื้อนในอาหารได้ครับ โอเควันนี้น้องๆก็ได้ความรู้เรื่องโรคที่มักจะเกิดในฤดูฝนไปแล้วเนาะที่มีคำถามแล้วก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้น้องๆใช่
ค่ะ ใช่ วันนี้คือเยอะมากเตรียมมาให้น้องๆนะคะคือแบบ
โอเค
เอออยากให้น้องๆได้มากนะคะ
ใช่
เป็น
น้องๆที่ตั้งใจฟังก็จะตอบได้
ใช่ ใช่คือ
ค่ะ
อ่
ตั้งใจ
ในใจคือ
า
ฟังค่ะ
แบบว่า วันนี้คือน้องตั้งใจฟังทุกคนเลย
ใช่
ก็คืออยากให้ทุกคนมากนะ
เย่
ใช่วันนี้ก็คือมีทั้งหมดเจ็ดคำถามแล้วน้องๆก็มีทั้งหมดเจ็ดคนพอดีกันก็คนละคำถามเนาะทุกคนก็ต้องตอบให้ได้เนาะใครตอบไม่ได้ก็
คะอ่ะ ใช่ ใช่
หนู
เสียใจกับรางวัลที่จะได้ไป
เสียใจมากจริง
หนูจะเหมาหมดเลยค่ะ
อ่าถ้าเหมาหมดก็ได้ได้เลยจะยกให้หมดเลยโอเค
ๆใช่ อ่ะมาค่ะ
เรามาดูของรางวัลชิ้นแรก
เดี๋ยวดู
เป็นหวีมหัศจรรย์หวีมหัศจรรย์เนี่ยใครที่หวีแล้ว
จะสวย
จะจะสวยจะสวยใช่หวีจากคนผมสั้นก็จะกลายเป็นผมยาวอ่าเรา
วาสัน
อยากได้ค่ะ
สามารถ ไอ้ของของโฆษณาของก่อนเออหวีขนตาก็จะกลายเป็นอ่าจากสั้นๆก็จะกลายเป็นขนที่ยาวได้เออผมสั้นๆเป็นผมที่ยาวได้โอเคงั้นมาตอบคำถามก่อนเนาะ
ใช่ อืม ค่ะ
เอาเป็นโรคอะไรดีพี่อัง
ไข้เลือดออกไหมคะอยากรู้
ไข้เลือดออก
โอ
จัง
ได้
้
ไข้เลือดออกได้โอเคงั้นเรามาถามกันก่อนว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันจะต้องมีพาหะนำโรคเนาะอยากจะถาม่ว่าพาหะนำโรคเนี่ยคืออะไร
ใช ใช่
อ่า
ยุ งยุงยุง
ยุง
ให้น้อง
โอ้คือแบบว่า
ยุงค่ะ
คืออยากแจกมากเลยจะได้แจกทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่ แน่นอนทุกคนแย่งกันตอบมาก
ใช่
เอางี้ให้น้องๆเอามือจับไปที่ติ่งหูก่อน
เอามือจับไว้ที่หูค่ะ
อ่า ใครที่ใครยกมือก่อนจะให้พี่อาร์มเป็นคนดูว่าใครยกมือก่อนอ่าให้เป็นคนตอบแล้วหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสอง
โอเคค่ะ
หนูค่ะ
สาม
คนนี้ค่ะ
อ่า
น้องคนนี้นะคะอ้าวน้องให้น้องลุกขึ้น
ให้ให้น้องแนะนำตัวก่อนไหม
ลุกขึ้นแนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าแนะนำตัวก่อน อ่าน้องคนนี้ชื่ออะ อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดหน่อยค่ะ
นิดน้อยเนาะ
น้องนิดหน่อยนะคะ
ครับ
อ่า เรามา
ช่วงถามก่อน
ทวนคำถามนะคะ
อ่ะ ถามว่าโรคไข้เลือดออกนะครับคนเราจะติดเชื้อเนี่ยมันจะต้องมีพาหะนำโรคเนาะอยากทราบว่าพาหะนำโรคของไข้เลือดออกเนี่ยคืออะไร
ใช่ค่ะ
ยุงค่ะ
โอ้โห
ยุงตัวเมียค่ะ
โอ้
โอ้
โห คือแบบปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องมากอ่านี่เป็นมหัศจรรย์
ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ได้ได้ได้รับรางวัลของเราไปเลย
วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค ต่อไป
คำถามที่สองค่ะพี่น็อต
รางวัลก็จะเป็นปากกาวิเศษ
ใช่ เขียนแล้ว
เขียนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยน้องๆที่
สนับสนุนโดย
ใช่สนับสนุนโดยปากกาแลนเซอร์ คนที่มีงานค้างหรือว่าทำงานไม่ทันใช้ปากกานี้สามารถเขียน
ใช่ หยิบปากกาแล้ว เขียนคือน้องจะเสร็จงานนะคะงานจะเสร็จนะคะ
เสร็จ ภายในหนึ่งชั่วโมง ใช่งานจะเสร็จเลยถ้าใช้แล้วงานจะเสร็จนะครับแถมจะมีโอ้เอานี้ก่อนเนาะค่อยค่อยค่อยชิ้นต่อไปอ่ะเอาโรคอะไรต่อไป
ใช่ ใช่ คำถามต่อไป อยากได้โรคฉี่หนูค่ะ
โรคฉี่หนูอ่าทีนี้โรคฉี่หนูนะครับโรคฉี่หนูเนี่ยอยากทราบว่า ฉี่หนู เวลาเราเขาเรียกว่ามีอาการต่างๆที่เกิดจากโรคฉี่หนูเนี่ยเรามีวิธีป้องกันกับมันอย่างไง
ใช่
อ่า
การป้องกันโรคฉี่หนูนะคะ
ใช่
เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อาจจะมีอาการแบบอาเจียนเนาะพวกอาเจียนปวดเนื้อกล้ามปวดกล้ามเนื้อปวด่เนื้อปวดตัวเนี่ยอยากทราบว่า
ใช
วิธีป้องกันมันอ่ะอ่าทำยังไง
วิธีป้องกันยังไงน้องจะได้แบบบอกเพื่อนด้วยคนไหนที่แบบว่ายังไม่รู้อะไรแบบนี้คือจะได้แบบตอบคำถามเพื่อจะบอกเพื่อนว่าป้องกันอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรแบบนี้
ใช่ อ่า ใช่แล้วครับ อ่าอ่ะทุกคนเอามือจับติ่งหู
เอามือจับหูค่ะ
นับหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสาม
คนนี้ค่ะ
อ่าคนนี้
อ่าน้องลุกขึ้นเลยค่ะ
อ่าลุกขึ้นยืนนะครับ
หนูไม่รู้อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับอ่าให้คนที่รู้แล้วกันคำถามเนาะโรคฉี่หนูเนี่ยเราจะมีอาการพวกท้องร่วงเนาะพวกปวดเนื้อก็ปวดกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัวมีอาการอาเจียนบ้างนะครับอยากทราบว่าถ้าเรามีอาการพวกนี้เราสามารถป้องกันหรือไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรดูแลรักษายังไง่อ่า
อ่าทวนคำถามค่ะ ใช
ค่ะ ก็จะกำจัดหนูนะคะ แล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกค่ะ
อ่า
อ๋อโอเค
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ
อ่าตบมือเพื่อนหน่อย อ่ารับไปเลยนะครับปากกาวิเศษ
อ่าน้องๆค่ะ
โอเค
ต่อมาเรามาคำถามที่สามกันดีกว่าค่ะ
ต่อไป คำถามที่สาม เป็น อันนี้เป็นกระเป๋าเงินพร้อมเงินในกระเป๋า
โอ้ เท่า
นี้
กี่บาทคะ
ไหร่คะเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวดูก่อนนับก่อน
หนูไม่เอาเหรียญนะคะ
ชอบแบงค์
ยี่สิบบาท
ชอบแบงค์สีเทาๆค่ะ
โอ้โห
ในนี้เป็น
ทำไมมันดังกริ้งเลยคะ
รางวัลใหญ่มาก
เป็นกระเป๋าวิเศษใส่เงินปุ๊บจะมีเงินในกระเป๋าปั๊บ เป็นกระเป๋าวิเศษนะครับถ้าน้องๆถ้าน้องๆอยากมีเงินถ้าน้องอยากมีเงินใช่ไหมน้องๆเอาเงินมาใส่กระเป๋าปุ๊บ
เอา
ในกระเป๋าจะมีเงินทันที
มีเงิน โอ้
เนาะ ใช่จะมีเงินเลย
คือวิเศษขนาดนี้นะคะก็จะ
พลาดไม่ได้
ใช่โรคโรคต้องแบบที่สุดนะคะ
ต้องยังไงต่อ เอาที่สุดที่สุดเลย
อยากรู้ว่าอ่าเรื่องโรคเยื่อบุตาอักเสบค่ะ
โรคอะไรดี เยื่อบุตาแน่นอนแล้วชื่อมันเยื่อบุตาต้องเกิดจากตาแน่นอนอะไรที่มากระทบตาแน่นอนอ่ะอยากทราบว่าเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยเขาจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งถูกไหม
ใช่ ใช่
อ่ะที่เขาเรียกกันอ่า
ที่ บางทีนะคะน้องอาจจะไม่รู้นะว่าโรคเยื่อบุตากับตาแดงพี่คะมันเหมือนกันไหมคะอะไรแบบนี้
เออ
นั่นแหละก็คือ
แต่ว่าเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยมันเป็นอาการพวกเอ่อจะมี
เออ
ระคายเคืองตาเนาะเกิดจากฝุ่นจากอะไรอย่างนี้
ใช่ก็จะ ใช่พี่คิดว่าน้องๆเป็นนะคะเพราะว่าพี่ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ เคยเป็นต้องมีคนเคยเป็นแหละเนาะในฤดูฝนเนาะยิ่งตอนนี้ยิ่งฝนตกหนัก
ใช่ต้องมีคนเคยเป็น ใช่เพราะว่าน้องๆคือมันจะเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้
ใช่แล้วครับอ่ะ
เยอะนะคะ ขอคำถามค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับติ่งหูครับ คำถามคือ เยื่อบุตาอักเสบเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
โกงค่ะจะโกงแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวนับหนึ่งสามก่อน
เขาโกงค่ะเขาโกงค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะหนึ่งสามเนาะหนึ่ง สอง ยังยัง
อยาก
โกงอีกแล้วค่ะตัดสิทธิ์เลยค่ะ
โอ้ย หนึ่ง สองสามครับคนไหนเอ่ย
คนนี้ค่ะน้องยืนขึ้นเลยนะคะ
อ่าน้องนา อ่า ขอแนะนำตัวครับ
ชื่อน้องน้ำค่ะ
ครับผมอยากทราบอ่ะอยากรู้คำถามไหมเอ่ย
ทวนคำถาม ทวนคำถามนะคะ
อ่ะ ต้องถามเนาะอ่าโรคเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากเขาเรียกฝุ่นหรือไม่คอนแทคเลนส์พวกอะไรที่โดนตาเนาะอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าตาเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบ ก็เราอยากรู้ว่า ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
โรคตาแดงค่ะ
โรคตาแดงถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องอ่ะตบมือเพื่อนหน่อยอ่า จริงๆแล้วนะครับโรคเยื่อบุตาอักเสบก็เป็นโรคเดียวกันกับโรคตาแดงเนาะอ่ารับไปเลยครับกระเป๋าตังค์พิเศษใส่เงินปุ๊บมีเงินปั๊บครับ
โรคตาแดง
โอเคก็ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งคำถามเนาะ
ใช่ต่อไปเป็นคำถามที่สี่นะคะ
ที่สี่นะครับของรางวัลวันนี้คือ ลิปสติกโอมาติน
โอ้ my god นะคะ
หนูค่ะหนูจะเอา
อ่า
คือเลิศมากนะคะ
ค่ะ
เป็น
ปัง
เป็นลิปสติก
ปังไม่ไหวนะ
เป็นลิปสติกพิเศษทาปุ๊บแดงปั๊บทาไม่ทาถ้าไม่ทาปุ๊บก็จะไม่แดงปั๊บนะครับสามารถเปิดได้นะครับออกมาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ
หนูหนูหนูจะยกให้คนนี้ค่ะ
คนนี้ใช่ไหมอ่าได้
ค่ะ
อ่า เป็นคำถามโรค
โรค
อุจจาระร่วงเฉียบพลันนะคะ
อ่า อุจจาระร่วงเฉียบพลันนะครับอยากจะถามว่า อุจจาระร่วงเนี่ย ต้องมีการเขาเรียกว่าอุจจาระร่วงก็ต้องมีการถ่ายขับถ่ายเนาะอ่ะถ้าขับถ่ายแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ใช่
เป็นโรคนี้จริงๆจะขับถ่ายบ่อยแค่ไหนถึงรู้รู้ว่าเป็นโรค่นี้อ่าถ้าพร้อมแล้วจับติ่งหูครับ
ใช
นับหนึ่งถึงสามเนาะหนึ่งสองสามยกมือ
คนนี้ค่ะ
คนนี้เลยอ่าเพิ่มถามเลยครับ
อ่าน้องแนะนำตัวเลยนะคะ
แนะนำตัวก่อนอ่ะ
ชื่อแบมค่ะ
ชื่อแบมเนาะอ่า
น้องแบม อ่า
อยากทราบอยากทราบว่าอยากทราบว่า อ่า อะไรนะถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
อยากทราบว่าโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันนะคะก็คือ
ครับ
พี่อยากรู้ว่าเราจะสังเกตตัวเองยังไงว่าเราเป็นโรคนี้
ใช่
ถ่ายสามครั้งขึ้นไป
สามมากกว่าสามครั้งมีอื่นไหมครับ
ผมครับ
อ่าคนนี้
ถ่ายเร็วครับ
ถ่ายเหลวอ่านี่ก็ถูกต้องเนาะ
ถ่ายเหลวโอเค
แบ่งกันยังไงอะคะ
ปรบมือให้น้องแบมค่ะ
แบ่งกันดีกว่าเนาะอ่านี่อันนั้นอันนี้ประกาศพิเศษอันนี้ไม่แก้งาน
ใช่อ่า
ครับ
อายุทาปุ๊บแดงปั๊บครับครับ
ค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
โอเค
ต่อมา
เหลืออีก ก็ถือว่าได้ไปตอบเป็นเป็นสองสองคำตอบเลยเนาะอ่าถือว่าน้องๆได้ได้ความรู้อ่ะขออีกคำถามสุดท้ายไหม
ใช่ คำถามสุดท้ายอยากดูรางวัลจังเลยค่ะ
นี่ มีสองรางวัล อันนี้ลิควิดวิเศษและนี่คือกระเป๋าเงินวิเศษลิควิดวิเศษ
กระเป๋าตังค์อีกแล้วอ่ะ
มีตังค์ไหมคะ
เอาเมื่อกี้เป็นกระเป๋าตังค์เล็กอันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์ต่อตังค์ใหญ่ใส่เงินปุ๊บ ก็มีเงินปั๊บใช่
เงินบัง
ก็ขอโดเรมอน
แถมยังมีแถมเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถใส่บัตรเข้าไปข้างในได้ด้วย
ใช่
อ่าส่วนลิควิดนี้เป็นลิควิดพิเศษ
คือเลิศ
ลบปุ๊บหายข้อความหายปั๊บตัวนี้
ค่ะเราจะมาถามคำถาม
ใช่
ลบความทรงจำได้ไหมคะ
โรคทอนซิลอักเสบนะคะ
อ่าโรคทอนซิลขอถือว่าพี่ถามสองคำถามเลยเนาะอ่าโรคทอนซิลอักเสบ
ใช่
ทอมทอนซิลอักเสบเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่าระยะการการดูเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยอยู่สามแบบ อ่า อยากทราบว่าติดเชื้ออะไรที่มีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อมากที่สุด และ ติดเชื้ออะไรที่มีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อน้อยที่สุด
ใช่
อ่า
อ้าว
ถ้าพร้อมแล้วขอสองคนขอสองคนดีกว่าเนาะ
ขอสองคนนะคะ
ขอสองคนวันนี้ ขอคนแรกก่อน หนึ่งสองสามยกมือ อ่าน้อง
อ่าน้อง น้องนิดหน่อยนะคะลุกขึ้นเลยค่ะ
น้องนิดหน่อยอ่า อ่าเดี๋ยวขออีกคนนึงเนาะที่เหลือจับหู
ใช่ขออีกคนนึง
นับหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสามยก คนไหนดีอ่าคนนี้้อ่าโอเคลุกขึ้นครับ
คนนี อ่าลุกขึ้นค่ะ
โอเค อ่าคนนี้ไม่รู้จักชื่อน้อยแนะนำตัวก่อนชื่อ
อ่าน้องแนะนำตัวค่ะ
ชื่อน้องแก้วค่ะ
น้องแก้วครับ
น้องแก้วนะคะ
อ่า
อ่าสองคนนี้เราจะให้ตอบคำถามคนละเปอร์อ่าคนละคนละคำถามนะคะอ่า
คนละคำถาม อ่าถามว่า
ถามน้องนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะคะ
ไหนหน่อย เปอร์เซ็นต์ของการติดเชื้ออ่ะเขาเรียกว่าโรคต่อมทอนซิลอักเสบเนาะอะไรที่ติดเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยติดเชื้ออะไรมากที่สุด
ติดเชื้อไวรัสค่ะ
อ่าติดเชื้อไวรัสถูกต้องนะตบมือเพื่อน
อ๋อ โอเค
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
หน่อย อ่าเอาอะไรดี
เก่งมาก
เอากระเป๋าวิเศษค่ะ
เราวิเศษอ่ารับเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อมาเรามาถามน้องแก้วนะคะ
อ่า
ทวนคำถามค่ะ
โรคที่ติดเชื้อทอนซิลอักเสบเนี่ยที่มีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อน้อยที่สุดคือ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือติดเชื้ออะไรครับเชื้อรา
เชื้อราปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ถูกต้องอ่าลิควิดพิเศษครับลบปุ๊บหายปั๊บครับผม อ่ะก็วันนี้ก็ของเราก็หมดลงไปแล้วเนาะแล้วก็คำถาม่ก็หมดลงไปแล้วก็ถือว่าเป็นน้องๆก็สามารถได้รับความรู้ได้อย่างครบถ้วนทุกคนเนาะตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง
ใช ก็หวังว่าน้องๆจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เอาโรคเจ็ดโรคนี้ไปสังเกตตัวเองแล้วก็ไปป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เนาะแล้วก็สามารถไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
ใช
ว่าให้รู้จักป้องกันแล้วก็รู้จักดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองให้ดี
่ ใช่ กลับไปน้องๆคือพี่มิพี่พี่มีการบ้านนะคะก็คือให้น้องๆไปสังเกตบริเวณบ้านนะคะว่ามีน้ำขังใน
อ่า
กะลามะพร้าวในโอ่งในอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ
อืม ใช่
ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ
ใน ใช่ครับมีแก้วกะลาขันโอ่งก็ไปดูมา
ใช่
อ่าบางทีอาจจะอ่าเรื่องเรื่องหนูด้วยเนาะอาจจะเป็นโรคฉี่หนู
ค่ะ
อ่าก็ขอก็อยากจะให้น้องรักษาสุขภาพเนาะช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยแล้วก็ฤดูฝนด้วยก็อยากให้น้องดูแลตัวเองพวกพี่สองคนนะครับก็
ก็วันนี้ก็
ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ บ๊าย บาย